สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ใน ช่วงท้ายสัปดาห์ ไม่ได้ดั่งใจ ก็เป็นอีกหนึ่งภัย ในความรู้สึกนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ทั้งที่เราบอกว่าใจเย็นเข้าไว้ เก็บความรู้สึกเข้าไว้ แต่บางทีความรู้สึกเราเนี่ย ยัง อยากจะได้อีกอย่างหนึ่งความต้องการเราอยากจะได้อีก อย่างหนึ่งมันไม่ได้ตาม ที่เราได้ตั้งความหวังไว้เนี่ยโอ้โหมันก็ อัดอั้นในความรู้สึกนะครับ แล้วทีนี้ ไอ้ความอัดอั้นอันนี้แหละ ที่มันจะมาก่อกวนให้กับ ตัวเองนะครับ ทั้งก่อกวนทั้งรังควานทั้ง รุมเร้า ไม่ใช่มาจากข้างนอกเลยนะฮะ ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัว ภัยต่อจิตใจอันเนี้ย มันเกิดขึ้นภายในนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ภายในไหนนะครับภายในใจเราเองนี่แหละครับ แล้วพอของที่มันเกิดขึ้นภายในเนาะ เราจะมีรั้วรอบขอบกำแพงกั้นไว้ยังไง มันก็เข้ามาได้ เพราะว่า แหล่งที่มา แหล่งที่เกิด มันเกิดขึ้นในจิตใจของเรา จะมีรั้วกำแพงกั้นไว้ยังไงมันก็เกิดขึ้นมา มันไม่ได้นำเข้ามาจากภายนอก เออ สิ่งที่เรา จะให้ได้ จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าจะไม่ได้นะครับ มันก็ได้นั่นแหละ แต่ มันได้มาไม่ทันกับ ความต้องการของเรา แค่นี้เองนะครับสาเหตุมันแค่นี้เองนะฮะ วิธีการ ก็ต้องเอาอย่างไงฮะ ก็ลองค่อยๆมา ทำความเข้าใจกับความเป็นจริงนะครับ ว่าความเป็นจริงตอนนี้มันเป็นยังไงข้อจำกัดมัน ด้วยกับอะไรถ้าเกิดเรา มาทำความเข้าใจ กับความเป็นจริงเนี่ย มันจะ เบาลงนะครับความเครียด มรสุมที่มันมารุม เร้าในใจเนี่ย จะเบาลงนะครับเพื่อนๆ เออ แล้วกับตัวของเพื่อนๆเองถ้าเกิด เจอกับ ภัยทางจิตใจอันเนี้ย เพื่อนๆแก้ปัญหาไปอย่างไรนะครับ ผมเชื่อว่า เพื่อนๆก็จะมีเทคนิคแล้วก็วิธีการดีๆ ที่มาแก้ปัญหา อันนี้ให้กับตัวเองได้ อยากจะได้สิ่งที่มีคุณค่า อันนั้นมาต่อยอดให้กับตัวเองด้วยนะครับ ผมเองก็อยากจะได้ในส่วนนั้น อยากให้เพื่อนๆได้นำมาแบ่งปัน นำมาพูดคุยแล้วก็ มาแลกเปลี่ยนกัน อย่าเก็บสิ่ง ดีๆที่เพื่อนๆมีอยู่ ไว้กับ ตัวเองเพียงอย่างเดียวนะฮะนำมาแบ่งปันให้ผมได้ รู้ให้ผมได้ทราบแล้วก็ได้เอามาฝึกบ้าง น่าจะ เกิดประโยชน์ อันยิ่งใหญ่กับตัวเองแล้วก็จิตใจกับตัวเองมากเลยทีเดียวนะครับเจอกันใหม่ วันเสาร์หน้าขอบคุณครับ